ประเทศไทยครับต้องใช้หลักฐานและข้อเท็จจริงในการตอบโต้ fake news ของกัมพูชา โดยล่าสุดครับที่โรงเรียนภูมิสรวิทยาอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษคุณมาริศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและกองทัพครับจัดเวทีรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาให้กับคณะทูตจาก สามสิบสาม ประเทศและสื่อมวลชนต่างประเทศครับได้รับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการวางทุ่นระเบิดของกัมพูชาที่ละเมิดอนุสัญญาออตตาวานะครับทั่วโลกจะได้รู้สักทีครับหลังจากที่กัมพูชาป่าวประกาศว่าไม่ได้ใช้ทุ่นระเบิดและที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดนั้นเป็นพื้นที่กัมพูชาแต่ด้วยหลักฐานข้อเท็จจริงและการลงพื้นที่จริงจะได้เห็นครับว่ากัมพูชาครับแอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ไทยอย่างต่อเนื่องและเรื่องนี้ต้องประจานให้ทั่วโลกได้รู้ครับ